สวัสดีครับ ผมชายชาตรีเจ้าเก่านะครับ วันนี้ผมจะมาทำ หัวให้ดูตามสัญญานะครับ เพราะว่ามันมีบางจุดที่เราต้องคุยกันบ้างแบบ มันการแบ่งตัวแบ่งอะไรเนี่ยมันจะลงตัวแล้วการย่อการอะไรเนี่ยมันก็จะลงตัว แบบไม่น่าเกลียดนะครับ เพราะหัวหนังสือเนี่ยถ้าเราทำไม่ดีเนี่ยบางครั้งหนังสือดีๆก็ไม่มีราคาดูไม่มีราคาไปเลย ผมก็ต้องพยายามที่มันจะต้องทำให้ดีครับเดี๋ยวผมลงมือเลยนะครับ
นี่เรื่องอะไรครับลุงชาย
บ้านหลอน
บ้านหลอนค่ะ อันนี้เรื่องต่อไปแล้วนะคะ นี่เรื่องอะไรอีกจ้าลุงชาย
เรื่องหลับทับศพ
หลับทับศพค่ะ
เนี่ยเวลาเราจะเขียนให้มันสวยๆนะครับ เราก็แบ่งมัน
นับตัวอักษรและแบ่ง
แบ่ง แต่ตรงนี้ก็ให้ใหญ่ๆข้างหลังมาก็ใหญ่ อันนี้ผมกะไว้นะกะแต่ละตัว นะ ครับ ก็ได้อย่างนี้ ถ้าแบ่งแบบนี้มันจะง่ายถ้ารู้วิธี มันจะไม่ขาดไม่อะไร
ใครที่ชอบตัวอักษรแบบนี้ สามารถเอาไปตัดติ๊กเกอร์อะไรก็ได้นะคะ เหมือนเป็นการทำมือ มันใช้ฝีมือค่ะ สองเรื่องนี้ให้เสร็จ แล้วลุงชายก็ใช้วิธีสั่งสีให้ดู คือไม่ต้องเอาทั้ง8เอาแค่4แค่4เนี่ย แล้วลุงชายก็ เนี่ยลุงชายลงหมึก2อันนี้ที่ว่าเรื่องบ้านหลอนกับหลับทับศพ อันนี้ของเมื่อวาน
อันนี้ทำเงาแล้ว
อันนี้ลุงชายทำเงาแล้วค่ะ แล้วเดี๋ยวลุงชายก็ใช้ทำสั่งสีให้ดู ก็เหมือนกันไม่ต้องทำหมดทั้ง8ละเอาแค่เพราะว่ายังไงก็ใบเดียวมันไม่เสร็จอยู่แล้ว เพราะลุงชายต้องทำ2ใบ ลุงชายก็ทำให้ดูแค่สี่อันก็พอ เดี๋ยวสั่งสีให้ดูด้วย ว่าลุงชายสั่งเปอร์เซ็นต์สียังไงตัวอักษรอะไร แทนสีอะไร
ตกลงก็เอาอย่างนั้นนะครับ
เพราะถ้าเขียนทั้ง8อ่ะมันจะยาว เพราะว่าถ้า ลุงชายทำอย่างอื่นป้าแต๋วยังตัดได้ค่ะ เพราะเนี่ยทีหนึ่งก็บางทีเป็นชั่วโมงป้าแต๋วต้องตัดให้เหลือ10กว่านาที ถ้ามันยาวไปมันก็เนาะ คนดูก็จะเบื่อ บางทีป้าแต๋วนั่งตัดกัน3ชั่วโมงค่ะ ตัด3รอบ4รอบป้าแต๋วเพิ่งหัดทำ ป้าแต๋วยังไม่เก่ง เมื่อวาน ป้าแต๋วก็ไปดู ตัวอย่างที่เขาสอน แต่ป้าแต๋วไม่ค่อยมีเวลา ไปเล่นหรือไปเรียนรู้ เพราะกลางวันป้าแต๋วต้องทำงานค่ะ เดี๋ยวไว้ป้าแต๋วว่างจากงานสักหน่อยแล้วป้าแต๋วจะฝึก ทำให้มันสวยๆ เมื่อวานมะม่วงวันนี้เฉาก๊วย
อันนี้ลงเงาดำๆนะครับ ให้ตัวมันแข็งแรง
ตัวหนังสือจะได้ดูตัวหนาขึ้น
เอา ดูแค่นี้ก่อนนะครับมันก็ อย่างนี้แหละครับ
จีนัทสวัสดีค่ะ
สวัสดีสวัสดี มองยากฮะ
สวัสดีค่ะ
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 จะทำอะไร
สาวสวยของกง
จะทำอะไรกู
ประมาณนี้
นะ
ไม่ได้ลูกขานั้นไม่ได้ค่ะ
โอ้เดี๋ยวของทำงานก่อน้
โอ
อันนี้หน่อย
ไม่เห็นมีแผลเลยเนี่ย
นี่ไงตรงคาง
ฮะโอ้โหเขียวเลย โอ้โห แล้วทำไมไปดำน้ำใส่น้องน้องนึกว่าปลามากัด
กูจะไปเป่าฟองอากาศให้
นี่ นักเขียนหญิง คนแรกของบ้านชายชาตรีค่ะ
ไม่ใช่อ่ะคน
โอ้ยคิดนะคิด
999 คนที่ 999,999 นี่แหละ
เขียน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 
หลานสาวกงค่ะ
ป๊าป๊าดูนี่ไปเขียนเรือได้เขียนนี่สุด
เขียนไม่เก่ง
เรือไททานิก
น้ำลายหยด
ถึงไม่เขียน
อะไร
น้ำลายนะ
น้ำลาย
อะไร น้ำลายถุง
<laughs>
เอาน้ำลายนัดไม่ใช่น้ำลายกง
น้ำลาย
ไปอยู่กับยายจับทีนะ
น้ำลายนัดไม่ใช่น้ำลายกง
ชอบไหมคะ
อะไรเนี่ยทำอย่างนั้นเหรอ
หนูชอบ ชอบ
โอเคนะพอแล้วนะคะนัดสวัสดีค่ะก่อนนัดสวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะก่อน
สวยๆค่ะสวยๆค่ะ
ยกมือที่สวยยกมือ สวัสดีสูงสูง
คนไทย
โอ้ย
หาได้ทีให้หนูหน่อย
อะไรนะ
งานสี
ใส่สีเหรอ
ไม่มือหน่อย
เขียนดาวให้เขียนดาวให้
ไอ้ชาย เอ๊ะ เอาบาสีหน่อย
โอ้ยระบายสีหน่อยโอ้ยมันเสียหมดแล้วเนี่ยหนูไปเขียนเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
บะ
เขียนหมดเลยเขียนหมดเลย พอยังพอยังพอยัง
เอา
พอยัง
แม่เดี๋ยวก็หากลุ่มหนุนนี่
ตอนนี้ จะย่อนะครับ จะย่อแล้วเดี๋ยวผมจะ โอ้ไม่ใช่ย่อด้วยแล้วใส่สีด้วยครับใส่สีให้ดู คืออันเนี้ยมันจะเป็นหนังสือแบบ3 ชั้นนะ คือมันไม่จมผมไปใส่ ตรงไหนก็ได้มันจะไม่จมเพราะว่าเราสั่งให้มันลอยขึ้นมา แบบนี้นะครับ คือเราสั่งแล้วเนี่ย เราจะทำสีเนี่ย สั่งแต่ละสีเนี่ย ให้มันขึ้นมาลอยขึ้นมามันจะมีถึง3 สี อันนี้สีดำเป็นเงาเป็นเงาขึ้นมาแล้วนี่สี ฟ้าสีเหลืองสีแดง เนี่ย มันขึ้นมาเลย คือไม่จมถ้าเราเอาไปเขียนแบบอีกแบบนะ แบบ ลงดำหมดเลยเนี่ยมันก็จะจม คือมันจะทำยาก แล้วมันจะไม่สวย ผมทำไม่ยากอะไรแต่ช่างเขาทำยาก อย่างเงี้ยนะครับเดี๋ยวผมจะย่อให้ดูนะ นี่อันนี้ย่อแล้วจากอันนี้ ย่อแล้วผมได้8ประมาณ8เซน ถ้า8มันเล็กไปก็เพิ่มเป็น9เพราะช่างจะรู้ว่า วางยังไงยังไง แต่ผมจะเอา8ไว้ก่อนเลย8นี่มันก็แบบ จะลงตัวลงได้เลย8เซนนะครับเดี๋ยวครับเดี๋ยวทำให้ดูครับ เดี๋ยวลงสีก่อนนะครับ อันนี้ผมก็ จะทำแบบนี้ คือจะ แบ่งไว้อย่างเงี้ย แล้วก็เอาสีสั่งสีเลย อันนี้ก็ สีฟ้านะครับ สีฟ้าก็400ครับ อันนี้ก็ เป็นสีชมพูก็ M100 ครับ M100
M100 ไม่ใช่เครื่องดื่มชูกำลังนะ
อันนี้ก็เป็นสีเขียว สีเขียวปุ๊บ ก็ Y100 400ก็คือสีเขียว ตอนนี้เงา
40เหมือนนั้น40
400อันนี้เงานะครับก็ตรงนี้เราก็ จะทำเป็น เส้นนี้มันต้องให้ใหญ่นิดนึงแต่ปากกามันไม่มีผมก็ทำให้ดูก่อนว่า ไอ้เส้นเนี้ย มันจะเป็น Y100 Y100 คือสีเหลืองครับ แล้วตรงเงานี่ก็คือแบบ ถ้าเราไม่ให้มัน นั่นกันเลยเราก็เอาเป็น M80 M80 C60 อันนี้ก็เป็น สีม่วงนะครับ สีม่วง สีม่วง แล้วเงา อันนี้นะครับเงา เนี่ยเขียนอย่างเงี้ยช่างเขาจะรู้เลย อันนี้ Y100 Y100 คือเส้นเล็กๆอันนี้ก็เป็นสีม่วงม่วงแล้วเดี๋ยวมันจะมีดำดำ ข้างล่างอีกชั้นหนึ่งให้ตัวมันลอยขึ้นมา มันไม่จม ครับตอนนี้ย่อเลยนะครับย่อผมก็จะเขียนอย่างนี้ ง่ายๆเลย8 8เนี่ย เขาจะรู้เลยว่า8เซน ก็ประมาณนี้ ลงกะเอานะ ก็เนี่ย9ลงเลข9 8ครึ่ง 8.5 เนี่ย 8.5 ก็ประมาณ 8.5 หรือ 9 เนี่ยก็ไม่ทิ้งกัน อันนี้นะครับ อันนี้ สั่ง3สีไปเลยเอาแค่2แล้วกันอันนี้ M100 M100 ก็สีชมพูเต็ม 100% อันนี้ก็เอาเป็น Y100 400 ก็เป็นสีเขียว แล้วก็เงา ก็จะเป็น400 400 ก็ สีฟ้า ไอ้เส้นเนี้ย แล้วก็ เส้นเนี้ยเราก็ Y100 ไป ให้มันตัดกัน เนี่ยวิธีที่จะไปให้มันจมนะครับ ไม่ให้ ตัวหนังสือมันจมกับหน้าปกการ์ตูนนะใช้วิธีนี้ แล้วมันก็จะมีเงาอีกทีลอยขึ้นมาเงาเบาๆลอยขึ้นมา ตัวนี้ก็ เหมือนเดิมครับ8
เสียงดังหน่อยนึง
8ครับ8เซนครับ ก็จะเป็น8หมดเลย สังเกตว่าผมจะเขียนพอๆกันหมดเลย อย่าง2ตัวเนี้ยบ้านหลอนเนี่ยมันก็จะนิดเดียวเองก็เราก็ต้องยืดมันออกไป ยืดปุ๊บพอย่อปุ๊บมันก็ลงตัว8 8 8 8ก็ดูดีหน่อย อันนี้นะครับ ที่ทำให้ดู
ก็มีแค่นี้นะคะ เพราะว่านี่ก็ถ่ายไปเกือบชั่วโมงแล้วค่ะ
ครับ
เดี๋ยวป้าแต๋วตัดลำบากเลยค่ะ
มันช้า
ยังไงก็ถ้าชอบก็ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ป้าแต๋วกับลุงชายด้วยนะคะ ค่ะลุงชายคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนค่ะ
สวัสดีครับ